สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมMega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะ สำหรับวันนี้จะพามาดูในส่วนของวิธีการย่อยสลายอุปกรณ์อาวุธของ Pokemon แล้วกันนะฮะแต่ว่าทำไมต้องย่อยสลายอุปกรณ์อาวุธครับเพราะว่ามันเป็น อีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะไว้ทำการ ย้ายนะครับการอัปเกรดต่างๆนะครับปกติแล้วเนี่ยเราเริ่มเล่นเนี่ยนะครับจากอุปกรณ์ที่เป็นระดับสีต่ำๆนะสีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ยแต่พอเราได้ไอเทมระดับสีม่วงมาหรือสีทองมาเนี่ยเฮ้ยเราก็ต้องการที่จะอัปเกรดซึ่งมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะเราไม่มีของใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะเราต้องทำการย่อยนะครับอุปกรณ์เก่าๆที่เราอัปเกรดไปก่อนนะครับเพื่อนะครับเอาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาใช้งานกับอุปกรณ์ใหม่นะครับได้อย่าง สุดยอดนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีนะครับผมจะทำไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับผม ก็หน้าตามันก็นะครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะ เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ประมาณนี้นะ ครับเนี่ยอย่างสมมติเราเล่นไปใช่ไหม เนี่ยเราเล่นไปนะครับเราอัพอุปกรณ์ระดับสีฟ้าไปสีเขียวไปใช่ไหมฮะ เลเวลสูงๆตีบวกเยอะๆแล้วใช่ไหมครับคราวนี้พอเราได้อุปกรณ์สีม่วงมาเนี่ยระดับยากแล้วถือสีทองเนี่ยได้มาเนี่ยเฮ้ยเราไม่มีของอัพแล้ว เราก็ทำการย่อยอุปกรณ์ได้นะครับ โดยการทำแบบนี้เลยนะครับ ให้เข้ามาที่คืนชีพนะ แล้วมันจะมีภาษาไทยนะครับมันจะเขียนว่า รายการที่ยึดครองเนาะ รายการที่ยึดครองนะครับพอมาถึงตรงหน้ารายการที่ยึดครองเนี่ยให้เราทวนเราบวกกดที่บวกนะนี่ครับมันก็จะเอาไอเทมนะครับที่คุณทำการอัพไปนะครับอย่างผมเนี่ยอัพไปนิดเดียวนะครับผมอาจจะทำให้ดูนะสมมติผมจะเอาไอหัว USB นะครับจะสลายมันใช่ไหมผมก็กดเลือกนะครับนี่ครับมันก็จะคืนของนะครับคืนของให้เรานะไม่ว่าจะเป็นทองนะครับที่อัพไปนะครับประมาณ 200,000 กว่านะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับที่เป็น USB เนี่ย6ชิ้นนะครับแล้วก็ Advanced Enchantment Stone ที่เป็นสีม่วงเนี่ย32 ก้อนนะครับหรือจะเป็นตัวIntermediate นะครับ Enchantment Stone นะครับที่เป็นสีเขียวฟ้าเนี่ยนะครับอีก1ก้อนนะครับผมมันก็จะคืนให้เรานะแล้วก็เราจะเสียเพชร38นะครับเพชรนะครับเพื่อฟื้นคืนนะครับเราก็กดไปเลยนะครับ นี่ครับปึ้ง เนี่ยแค่นี้เองมันก็จะคืนของมาให้เรานะครับแค่นี้เองครับมันจะกลับเป็นเลเวล1เหมือนเดิมนะแค่นี้เองนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มจะเปลี่ยนอีกเราก็มากดได้เนาะอันนี้คือวิธีการคืนนะครับ คืนชีพอุปกรณ์หรือการย่อยสลายอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ นี่แหละครับคือเป็นการย่อยนะไม่ได้อุปกรณ์คืน 100% เลยนะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราทำไป 100% ได้คืนมาแค่ 80 นะคือไม่ได้คืน 100% เลยนะ พอเราได้คืนมาปุ๊บใช่ไหมครับเราทำยังไงต่อใช่ไหมครับปกติแล้วเราก็ทำการอัปเกรดต่อสมมติผมจะทำการนะครับอัปเกรดเจ้ากล่องนี้นะผมก็กดไปที่enchant ไปที่อุปกรณ์ก่อนนะครับ พอเราเข้ามาในส่วนของหน้าต่างตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยหน้าไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อันบนหรืออันล่างเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้สนใจอะไรครับ เรามาสนใจตรงกล่องตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ สมมุติเราจะทำการอัปเกรดนะครับไอเทมจากชิ้นหนึ่งนะ เราก็กดมาที่ enchant นะครับผม เนี่ยมันก็จะมีการ enchant แบบ 2 อย่าง มี enchant กับข้ามขีดจำกัด enchant ก็คือการเพิ่มเลเวลของอุปกรณ์เนาะ ก็แค่คุณกดไปที่ไอเทมแล้วคุณก็ลากไปเลยนะครับ เนี่ยจะทำการเพิ่มเลเวลนะครับ เนี่ยเป็นเลเวล10แล้วนะฮะ หรือถ้าเกิดคุณจะทำการตีบวกนะครับ คุณก็จะต้องใช้นะครับไอเทมชนิดเดียวกันนะครับ บวกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยมันคือมันไม่มีของเนาะ ถ้าเกิดว่าเรามีกล่องไอ้ตรงเนี้ย Magmalizer เนี่ยนะครับ อีกหนึ่งกล่องเราก็จะตีบวกเป็นบวก1ได้อะไรประมาณนี้นะครับ stat พลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะนะครับผม Enchant เนี่ยจะเพิ่มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ขีดข้ามขีดจำกัดมันจะเพิ่มเยอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ มันคือการย่อยแหละนะครับ ย่อยนะครับไอเทมที่เราไม่ใช้งานนะ เพื่อให้ได้วัตถุดิบมาเพื่อเอามาใช้อัปเกรดไอเทมที่ดีกว่านะครับผม โอเค แล้วก็สำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หาได้จากไหนบ้างเนาะ ก็สามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็กดไปที่นะครับด้านหน้านะ ก็จะมีนะครับในส่วนของ ผจญภัยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ครับ dispatch นะครับผม นี่ครับอุปกรณ์ต่างๆจะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็วิธีเล่นครับง่ายๆ เพียงแค่เรากดนะครับเลือกมานะครับผม เราก็กดเลือก Pokemon นะครับที่เข้าเงื่อนไขนะฮะ ตัว Pokemon เนี่ยที่สามารถเข้าเงื่อนไขได้เนี่ยสังเกตนะครับ มันจะมี หัวแม่มือยกนิ้วโป้งเห็นไหมครับ เนี่ยเราสามารถกดเลือกได้ไหมฮะ มันก็จะเข้าเงื่อนไขนะครับ เห็นไหมครับ เรากดได้เลยนะครับ อันนี้ต้องการ4ตัวนะ ประมาณนี้ครับ เนี่ยมันก็จะมีนะครับรางวัลที่จะได้รับนะครับ แบบพื้นฐานกับรางวัลพิเศษนะครับ มีโอกาส 80% นะครับทำไมถึงมีโอกาส 80% ก็คือเราขาดธาตุตรงนี้ไปอีกธาตุหนึ่งเนาะ เราจะต้องหาธาตุนะครับที่เกี่ยวข้องอีกหนึ่งธาตุเนาะ ซึ่งเราก็ต้องไปหาใน Pokemon ว่าเรามีหรือเปล่านะอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีเราก็กดเอาตัวอื่นออกแล้วก็ตัวนี้เข้าไปนะครับ มันจะกลายเป็น 100% ทันทีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ ผมก็จะส่งไปนะครับ เนี่ยเราก็ไล่ส่งไปเลยนะครับ เนี่ยอะไรที่เกี่ยวข้องเนาะ เนี่ยมันจะได้ไอเทมที่ใช้อัปเกรดนะ เนี่ยกดบวกไปเลยนะครับ เนี่ยไล่บวกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะอีกด่านหนึ่งนะครับ ก็ได้ทั้งหมด4ด่านเนาะ4ครั้งนะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาเราก็มาทำการรับของนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ได้จากการสุ่มกาชานะครับ ไปที่จั่วนะ นี่ครับ มันจะมี Trinket Draw นะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เนี่ยแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้ทั้งอุปกรณ์ชิ้นนะครับ กับอุปกรณ์อัปเกรดนะ ก็ใช้ในส่วนของกุญแจนะครับผม เนี่ยผมให้ไปดูนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยมันก็จะได้ของมานะครับเนี่ยประมาณนี้นะ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับวิธีนะครับการในส่วนของ การย่อยอุปกรณ์ง่ายๆนะเพื่อเอาไปใช้อัปเกรดอุปกรณ์ที่ดีกว่านะครับผมวิธีทำก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็กดไปที่นะครับฟื้นคืนชีพแล้วก็รายการที่ยึดครองนะแล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการแค่นี้เองครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ